บันนี้วันที่23เดือน7พุทธศักราช2568เป็นวันที่84ครั้งที่84ที่ข้าพเจ้านายพุทธิพัฒน์เบียงขณะเศรษฐขทวายเสียงศาสนาใหญ่พระสูตรพระปฏิรละมันต่างต่างถวายเป็นผู้ทอยบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจริยะบูชาแด่ครูบาจารย์ทั้งหลายเอาตของข้าวเจ้ากรตั้งมันมีสติรู้ึกได้มีสมาธิต่อต่อยขลับพระเจ้าชนะโดยส่วนย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกับพระรัตนาตายอละห่างสมมาสัมุทโธภควาพุพทธามาวันตังอภิวาเทมีสวาคาโตพระวตาธโมธรรมังนามาซามีสุปฏิปันโนพระวะโตซาวกสร้างโคสร้างคังนามามี บทที่สองบทบูชาพระพยรีพิณาละหังสมาสุทโทธสุจิรังปณิพุตโตคุณิทัละมานโนธาดิปาลามีจติสติยาวะาชีวะหังพุทธังรรมังสังฆังสังนนังคาโตปูเชมีละตนะตะยังธรรมังจารา,ามีโสทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมทเทวดาสามันตาจักวาเลสวดตะละบ ตาสัตธรมมังนุเหลยวชาติสัสนันตุสัคโมฆทางสักเคกมาจะรู้เป็ิริสิคราตเถนะตาลิเควิมาเนทีเป็นละเถตะคาเมตาลุนัคาเนกาวตุอิเกเตหุมมาจะยันตุเทวชาลทาราวิสเมยอย่างข้าทพนาคาติดท่านตัดสันติเกยรมุนิวาราวาจนาสาราโวเมสุนันโตธรรมะสวรรคกาโลอยะมะทันตาธรรมะสวรรคกาโลอยะมะทันตาธรรมะสวรรคกาโลอยะมะทันตา บทที่4บทสวดปุพพาคณะมการนาโมตัสสะภาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพ <c oughs> ุทธัสสะนาโมตัสสะภาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสนานคามานะปะถาพุทธาสนะนังคัจฉามีธรรมัสะนังคัจฉามีสร้างคางสนังคัจฉามีทุติยัมปีพุทธาสะนังคัจฉามีทุติยัมปีธรรมัสะนังคัจฉามีทุติยัมปีสร้างคางสนังคัจฉามีตติยัมปีพุทธาสนังคะชามีตติยมปีธรรมสนังคัจฉามีตติยัมปีสร้างคางสนังคัจฉามีบทที่หกบทสวดสัจจคิริยาคาถานาทีมีสนาน สัจวเชนะโสธ ok ิ an an ang, ang, ม,มีโหตุสะพทานาธิมีสันังอันยังธรมโมเมีสันังวัลังเอเตนะสัจวาเชนะโสธ ok ิมีโหตุสะพทานาธิมีสันังอันยังสังโฆเมีสันังวัลังเอเตนะสัจวเชเอเตนะสัจวาเชนะโสธิมีโหตุสะพทานาบทที่เจ็ดบทสวดติลตัลตลตนะปานามคาถาพุทธังน,นะเมลัตตนะภูตสาลีและจิตตัง นรมังะเมรตัตนาภูตัสะวิสุทธิาาสารังสร้างครังะเมรตัตนาภูตะสุสีละถีเตตังะเมติรัตตานังรัตนาตยาวหังสมาสมโมสลิตาวัตถุวิเศษสาวูตังอัญโยยานยุตตาคู่นาโยยคปปะคาวะสปาวะตังอสูมีตะยามีปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาติทิตะเลสามารถสามผ้าเวนะโเนททลเกกะทาติจัจิเลนจัปปาตูภูตังคมพีละยานวิสางอติทุทัศทาง วินยูหีปันทิตะชนะชะเนหิวิชัญยะลูปังโลกร,รมหีเกหีเจก,กะทันจุปาละานียางเกสันจิตสุทุวิธีตังคูนากายตายานามีหิเยวะชนะตายาสุวิสุตามปีกมุิปัสสตังมนาสีสุทธาปัสสาทาทานังปัญญัตบัญญัทิกานะมะ สมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปะวุจจน,นะมุขาสารนางคตานางปูชาละเหสุปาระ,ะมังอภิปูเชเนยยางนิพานะสิสิเกริยายยปานิสัญญัตถังกบโมกีเลสามะละโสธา,าสิทธิยาจาสาธูหิอัตตะหากุสะเลหุปะเสว,วนียังปานหิจาปิสาระนางคามานียะเมวะรัสมาหิตังติลตานางสารนางคตามหาราติ็นที่วางฆะนาเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปัาระ ปะสันนจิตตาตัฐานุปาริจริยาสถารตาจะุณเยนะตัฐาสุก,กัตเตนะสุขีเพพาเวโมูทเชนาัตสะตัสสะจะาสถาปิสุวัตถีโพตูเยเจธาธรรมวินายามหิปมาณภูโตโลกุตลาพิสมโยมินิยโตสุพโธนางตัดโสปานิสายะจะยายาอายามปีโหนตุวัฏฏุตาเยปาริจิตโตสุปสาทกาโล บทที่8นัมักกาสิทธิคาถานโยจะครูมาโมหะพาลาปากาโทสามังวาปุโธสุขะโตวีโมโตมาลัสสะปะสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังเชนะยังวีเนยังพุดทางว่าลันตังศีลาซานามามีโลกาสนาทันจาวีนายกัจจาดันเตชะสะเตชะยาสิธิโหตูสัพันตลายาจาวีนาเสมนตูธรรมโมทโชโยวียาตัสสะโทนัสเสสีโลกกัพย์ิสุธิมะคังนิยานิโกธรรมะทัลฑะสาลีสาตาว่าโหสัิติการโลสุจนโนธรรมมังว่าลันตังศีลาซานามามีโมหะปะทาลังอุปัสสันตถา หังตันเตชชา,าเตชายาสิทธิโห่นตูสพันตรายาเจาวีนาสเมนโตตัธรรมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปุปากิเลสัเชตาสั้นโตสายัางสันตินิโยชกโกจาสวะขาตัธรรมงวิธีตังกาโลตีสร้างขังวาลตังาศีลาซ่านามามีพุทธ,ธา นูพุทธังธรรมสามารศีนละถิทีกันเตชาสะเตชยาสิทธิโหตุสพันตรายาเจวินาสมินตูวันที่เก้าบทสวดนโมกาบปลยคาถานาโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสามะเหสีโนนาโมตมะธรรมาสาวะหาคาตเสวะเตนิธานาโมมหาสังคสสาปิวิสุทธสีและถิ่ทีโนนาโมโอมาตรยาลัทธาลัตนาตยาสสะดุกังนาโมโอมากะติตาสตาสวาตุตยาสปีนโมกาลปภาเวนาวิกาชนตุปัทวานาโมกาลานุภาเวนาสุวัตถิหตุสภัทนานาโมกาลัสเตเชนาวิธีมาหิโหมิเตชวา